ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้นะเราก็จะไปกินร้าน Cinnabon ซึ่งเป็นร้าน Cinnamon Rolls ที่ชื่อดังระดับโลกเลยนี่ World Famous Cinnamon Rolls โดยถ้าใครจำได้จากใน EP ที่ เก้า นะ ร้านเนี้ยจะอยู่ข้างๆ ร้านรสนิยมซึ่งเป็นร้านอาหารไทยเลยนะ โดยทางร้านเขาเนี่ยจะมี Cinnamon Roll ให้เลือกหลากหลายไซส์ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ตามนี้เลย แล้วก็จะมีหลากหลายรสชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรส signature รสช็อกโกแลต หรือไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์แล้วก็อีกมากมายให้เลือกเลย โดยทางร้านเขาจะมีเครื่องดื่มด้วยนะ ร้านอยู่ที่ Silom Complex ชั้น B นะ และต่อไปนี้นะก็จะเป็นในตัวของโปรโมชั่นในการจับคู่แพ็กเกจต่างๆ ตัวครีมที่เขาขายแยก ตัวการจับคู่กับเครื่องดื่มของทางร้านอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ โดยเราเนี่ยชอบมากเราเลยสั่งมาสองกล่องเลย เอาให้เบาหวานขึ้นตาไปเลย กล่องหนึ่งเนี่ยเก้าชิ้น ส่วนอีกกล่องหนึ่งสี่ชิ้น โดย Cinnamon Roll เนี่ยจะเป็นขนมปังอบของทางต่างประเทศ Cinnamon ก็คืออบเชย ขนมปังที่มีกลิ่นอบเชย และมีความหวาน และมีความ creamy ของตัวครีมเนี่ยที่เขากำลังปาดอยู่ ซึ่งเป็นครีมสูตรลับเฉพาะของทางร้าน แค่เขาปาดยังน่ากินน้ำลายสอหมดแล้วเนี่ย หอมอบเชยสุดๆ ซึ่งเอกลักษณ์ที่เพื่อนๆเนี่ยมองแล้วรู้เลยว่าเนี่ย Cinnamon Roll ก็คือการที่เขาเอาขนมปังมาม้วนไปเรื่อยๆเป็นวงกลมเห็นเพื่อนๆเห็นนี่แหละบอกเลยไม่มีขนมปังอื่นเหมือน และนี่ก็จะเป็นตารางราคาตัว cinnamon ตัวเครื่องดื่มต่างๆของเขา ตัวโปรโมชั่น packaging ต่างๆ โดยเพื่อนๆสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบ รองรับกับความหิวของเพื่อนๆ ได้อย่างจัดเต็มแน่นอน เราบอกเลย และที่เพื่อนๆเห็นต่อไปนี้ก็คือ ความอร่อย แบบมากๆ โดยเพื่อนสามารถเลือกที่ที่จะกินได้แบบหลากหลายความรู้สึกเลย ไม่ว่าจะซื้อกินเลยตอนนั้นก็อร่อย หรือจะเอาไปแช่ตู้เย็นกินแบบเย็นก็อร่อย หรือจะเอาจากตู้เย็นมาอุ่นก็อร่อย โดยสามารถถามวิธีอุ่นกับพี่พนักงานได้เลย หรือตัวกล่องก็จะมีบอกวิธีอุ่นด้วยแหละ นี่อยู่ข้างร้านทันทีไปตำ